ดังท่านแสดงไว้ว่า สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ตรัสไว้ชอบแล้ว ชอบอย่างไร ตรัสไว้ว่าบาปมี บาปก็มีจริงๆบุญมีจริงๆนรกมีจริงๆสวรรค์พรหมโลกนิพพานมีจริงๆเปรตผีทั้งหลายมีจริงๆนี่เรียกว่าตรัสไว้ชอบแล้ว แม้พระองค์จะปรินิพพานไปนานสักเท่าไหร่ก็ตามความปรินิพพานก็เป็นเพียงพระสรีระ ที่พระพรากจากไปเหมือนกับสัตว์โลกทั่วๆไปเกิดตายกันอยู่ ตลอดมาอย่างนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานก็คือทรงละขันธ์ภาษาของโลกเราเรียกว่าตาย ถึงพระองค์จะปรินิพพานหรือตายไปแล้วก็ตาม คำสั่งสอนที่ทรงไว้อย่าง ถูกต้องดีงามนี้ไม่เคลื่อนคลาดจากหลักความจริงสิ่งใดที่ตรัสแล้วว่ามีสิ่งนั้นต้องมี สิ่งที่ตรัสว่าดีสิ่งนั้นต้องดีตรัสว่าชั่วสิ่งนั้นต้องชั่ว เราเป็นลูกชาวพุทธอย่าได้ดื้อดึงฝ่าฝืนคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นการทำลายตนไปในตัวในตัวหนักเบามากน้อยขึ้นกับการกระทำ ดีชั่วหนักเบาของตนนั่นแหละ ส่วนมากเราอยากจะพูดร้อยทั้งร้อย ว่ากิเลสย่อมไม่พาคนทำความคุณงามความดีจะพาทำตั้งแต่ความชั่วช้าลามกทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสัตว์โลกจึงอยาก คึกขนองไปในการทำชั่วช้าลามกมากกว่าที่จะทำความดี การทำความดีนี้ต้องได้ฉุดได้ลากต้องได้ฝ่าฝืนยืนยันกันเต็มเดี่ยว ถึงจะได้ทำความดีแต่ละอย่างละอย่าง เช่นพี่น้องทั้งหลาย นำสมบัติเงินทองมาบริจาคด้วยความรักชาติของตน ในเวลานี้ เงินหนึ่งบาทสองบาทใครๆก็เป็นเจ้าของใครๆก็รักชอบสงวนในสมบัติของตน แต่ ก็เพราะอำนาจแห่งความดี แยกออกมาเป็นการทำบุญให้ทานเป็นการเสียสละ แย่งชิงกันกับความตระหนี่ถี่เหนียวความหวงความแหนเหล่านั้น ออกมาเป็นทานเป็นการกุศลอันนี้ก็เป็นฝ่ายดีสำหรับเรา อันไหนที่เราแย่งมันไม่ได้ กิเลสความตระหนี่ถี่เหนียวความเห็นแก่ตัวมันก็กลืนไปกินหมด เพราะฉะนั้นคนจะทำความดีจึงทำได้ยากเพราะกิเลสหึงหวงทวงไว้ตลอดเวลา ไม่ยอมปล่อยมือ ไม่ว่าจำนวนมากจำนวนน้อยสมบัติเงินทองเข้าของที่มีมานั้น มีแต่ความรักความสงวนความตนีถี่เหนียวที่จะให้เป็นสมบัติของตนครองแต่ผู้เดียวเท่านั้น ไม่ยอมเฉลี่ยเผื่อแผ่เจือจานแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามนิสัยของกิเลสเป็นอย่างนั้น เราผู้มีธรรมได้รับคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่าเป็นลูกชาวพุทธ เราจะทำความดีเราต้องขัดต้องแย้งกันกับ กิเลสประเภทต่างๆซึ่งมันลากมันถูไปแต่ทางความชั่วโดยถ่ายเดียวเท่านั้น แย่งชิงมันมาเป็นความดีความดีนี่เรียกว่าเราเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธต้องฝ่าฝืนมารที่เป็นข้าศึกศัตรูต่อธรรม ข้าศึกศัตรูต่อธรรมคือกิเลส กิเลสไม่ว่าประเภทไหนเป็นข้าศึกต่อธรรมทั้งนั้น ความโลภก็เป็นข้าศึกต่อธรรม โลภมากๆทำคนให้ล่มจมได้ ความโกรธมาก ก็ทะเลาะเบาะแว้งฆ่าตีกันถึงรบราฆ่าฟันทำโลกให้พินาศชิบหายได้เพราะความโลภมาก เหล่านี้คือกิเลสทั้งนั้นไม่ได้พาโลกให้เจริญรุ่งเรือง